สบายดีพี่น้องหมดทุกคู่ทุกคนนะจ้า มื้อนี้อ้นกสิมาหนึ่งปลาทูเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งปลาทูเฮานี่ก็ใส่กระเทียมพี่น้อง ก็สิ หนึ่งขั้นส้มพี่น้องเอ้ยหนึ่ง เคยกินตั้งแต่ยังน้อยว่าจะเอาปลาทูค่ะ บ่ได้เอาปลาทูพี่น้องเอาปลานิลเลยเอือบกระเทียมนะพี่น้องเนาะ
นี่จะว่าปลาทูแล้วกิน
ใส่ผงนัวพี่น้อง ใส่ผงนัวแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ มาใส่เกลือพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่เกลือขั้นพี่น้อง ไปขั้นสมุดสมน้ำแน่พี่น้อง นี่ก็ใส่กระเทียม ตื่นแล้วคนน้อยเฮาล่ะ ถ้าบ่มีผู้ใดกล้วยอู่ก็ตื่นแล้วนะถ้ามีผู้ใดกล้วยอู่นี่นอนมืดมือมืดเว้นพี่น้องเอ้ย
เราไม่นี่มันก็ได้น้อย
วันนี้เฮาก็สิไปคั่นหมุดส้มใส่เด้อพี่น้องเด้อ คั่นหมุดส้มหรือว่าหมุดแดงพี่น้องไป เอาอยู่หั่งมาเลยพี่น้อง แต่หลังจากข้าวสุกแล้วก็หนึ่งผักต่อพี่น้องผักบงหนึ่งผักแล้วก็หนึ่งปลาพี่น้อง ก้อยกุ้งมุกขี้ปลามื้อนี้ ทางนั้นก็ล้างถ้วยพี่น้อง ลูกรับ
สวัสดีพี่น้อง
คนน้อยเขานอนเด้อพี่น้องเด้อคันอู่ถึงจอดนี่แม่นตื่นแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ไปใกล้ตูนเด้อพี่น้องเด้อไปะเอ้า
ตากแม่ตากลม
คุหมุดแดงใส่แล้วก็เอามาหนึ่งพอดีละหนึ่งพักแล้วพี่น้อง สร้างก็ยังบ่ได้เมื่อเด้อพี่น้องคำเมื่อตื่นตาละ เอาล่างเตรียมเครื่องเตรียมของเมื่อ ทางนี้เฮ็ดหยัง ซื้อแหละ ซื้อปลานิลสามโตหนึ่งตัวหนึ่งยังสองโตเข้าตู้ไว้ รถเพ่บ่นี่ฮะ <laughs> ซ่อมพี่น้องเลย ซ่อม น้ำเพชรไปกล้วยอู่เนาะเนาะเบิ่งพี่น้องสร้างยังบ่ได้เมื่อยอยู่ เมื่อเนาะบัดนี้เนาะ แล้วแล้วบ่ตูนละปูอะนะตูน
สิ่ง
สิ่งให้แล้วแหละ
สิ่งยังเป็นหนึ่ง
ยังแผ่นหนึ่งบ่
ห้องน้ำแล้วแล้ว
ห้องน้ำแล้วแหละ
แล้วห้องตัวนั้นยังห้องติ้งนิดหนึ่ง
ปูขึ้นฮอดเทิงได้แล้วละปูฮอดเทิงบ่ล่ะ
บ่เลิกบ่บ่
บ่พอก็สิไปเอามาอีก โอ้ คิดว่าไอ้เต้หาไหลกับเพิ่นแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยไอ้เต้นี่ยังบ่ละเอียดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าให้มันเพียงฮอดหัวกะโหลผาห้องน้ำพี่น้องอันนี้มันเพียงบ่า เดี๋ยวสิไปไล่ใหม่พี่น้องสั่งกะโหลนี่ยังสิได้เอามาอีกเด้อพี่น้องเด้อยังบ่พออยู่ อืมเนาะพี่น้องเอ้ย พุ่นแหละท้ายสุดสุดท้ายพุ่นแหละ ย่างไปคุพุ่นแดงใส่พี่น้องบ่ได้แม่นง่ายๆเด้อนี่
ที่เสียหมูแดง
ไกลเติบ ตะเวนก็ตกดินแล้วพี่น้อง ไประวังปลาขว่ำเด้อ มีแต่คุบมันแดงใส่ละกันหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาเอือบกระเทียมแล้ว ไปงัวเกลือเนาะพี่น้อง นางบุญรอดก็มานำบุญมีพี่น้อง นางบุญ นางบุญมีนางบุญรอดนางบุญเหลือ <laughs> อยู่ตรงกัน
นี่นี่นัง
มาแล้วพี่น้องเห็นแล้วนี่
นี่นี่นังไงนี่
ห้างไหน
ดึงดึงลงมาตัวโลเลยกูสลับใส่บอลลูกเห็ดได้
เอาหักลงกับขั้นขั้นขั้นแล้วให้ทูใส่ป้าฮะแหละ ขั้นใส่ป้า
อ๋อต้อง
ขั้นใส่ป้าทูใส่ป้าฮะแหละโป้
ปักอะไรวะ
โป้
มีดก็บอกมาตายแล้ว
หักเอาได้อยู่ เดหักเลยเด
อ่ะเอาคือห้างเอาห้างใหญ่
นี่นี่ เอาคุมาสิจับ
เอาโอเคตัวนี้ตัวใหญ่นี่ พอบอก
พ่อบอกพอพอพอ
ปลาหน่อยแม่ปลาหน่อยแม่
ขั้นมันขั้นใส่ปลาค่ะ
บอมครบเหนียวใส่ความยังส้ม
บอก
อืมเหนียวใส่มันไม่ต้องขั้นหรอก
โอ้ยเต็มมือพี่น้องเลยโอนกันนะ
มันผสมนะมันกัดมันนี่จิ๊กจิ๊กจิ๊กแต่มันหันละปลามันกินนะ
บอก ขั้นใส่กระสมคือเดียว
เหนียวใส่
อาบน้ำเรียบร้อยพากันมาคูมันแดงพอแล้วพี่น้องสับหนักกันเลี้ยวชมแล้วสับหนักกันเนาะ
เกิน โอ้กายส้ม
กายชมแล้วพอแล้ว
มา
ไป
แดงส้มไข่อ่อน
เดี๋ยวสิเมื่อขั้นต่ออยู่พุ่นละพี่น้องปะ เมื่อได้แล้วพี่น้องเอ้ย มาใกล้เติบนี่ มากับอ้ายพี่น้องเอ้ย
หังไหนยังโอ้ยังเนาะ เพียบ
หางเดียวค่ะ
สองหัง
ยังสองหาง พูดละ มาแล้งที่เพิ่นกินก้อยกุ้งและทาตูน ซื้อกุ้งมาให้ก้อยพี่น้อง
จนหมาดจนมันเหนียวจนหมาดหมดเลย
บ่
เหนียวใส่
เหนียวใส่หมากมันบ่
เออเหนียวก็หมาดนะ
ไปบัดนี้เมื่อ พี่น้องเอ้ยผู้งัวควายก็กำลังเข้าแรงเนาะพี่น้องเนาะยามแรง เราทำการหนึ่งหลังจากคั่น ใส่สมนะพี่น้องเนาะก็เอามาหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งพี่น้องว่าสุกหรือยังเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวสักหนึ่ง
มาเบิ่งพี่น้องบาดนี้ สุกหรือไป หรือยังบ่ทันสุกเนาะ นี่ก็มาอ้อน้ำปลาแดกใส่ก้อยกุ้งเด้อจ้า อันนี้อ้ายเพิ่นก็สิมาทำการก้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ก้อยกุ้งพี่น้อง กุ้งกุ้งเปียกพี่น้องแซ่บละ ดีดาว
นี่ดาวๆสั่งตายแหละ
เด็ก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 โอ
เออ มีตัวตาย้ตัวบ่ตายตัวใดเมียตัวเด็ดหัวกะ
อืม
ตายตัวใดบ่เด็ดหัวกะ ซอยเอาบัดนี้
ตัวใหญ่แต่มันเด็ดหัวมันว่ามัน แซ่บแซ่บพี่น้อง
มะเผ็ดผงบ่พี่น้องนี่
เห็นแล้ว
ใส่เผ็ดผง
นับใส่บักเพชรผงสื่อยังแซ่บพี่น้อง มันใส่มัน
ว้าวอีหยังกาเหลือเกิน
ตามด้วยข้าวคั่วเพิ่นว่า ใจหนวดกุ้ง
มีหนวดกุ้งอีกข้าวคั่วกะ
หนวดกุ้งเนี่ย หมดแล้วมันเอาเอาบ่วงคลาวเนี่ยเราตั้งข้าวคั่วเนี่ยนะ
เนาะ เอาน้ำปลาแดกลงนะแม่ น้ำปลาแดกพี่น้องมา
ยา
น้ำปลาแดกใส่ใส่หมดหั่นแหละบ่เค็มดอก ยังผักอีเด้
อันนี้
น้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ย
อันนี้มั่นใจฝีมือเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้บางคนก็จะไปใส่คือสาวอ้นบอกเด้อยันเค็ม
อืม อ่า <laughs>
<laughs> ต้องซีมมังก่อน อืมตัว บดีเลยบักนี่กุ้งก็ได้ อืม
ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
ยังยังเสร็จอย่างที่ปกติมันต้องแห้งทำมันเด็ดน้ำกว่านี้กุ้ง
เอาผักหอมใส่นี่ แซ่บบ่ตุน
อืม
เบิ่งเพิ่นซิมเฮ็ดให้เหือกออกพร้อมไหมพี่น้องเอ้ย
มันขาดบันเนาะไอ้คำนั้น
น้ำหอมบ่ทันได้ใส่เออน้ำหอมว่ะข้าวหอมยังบ่ทันได้ใส่
อืมตัว อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตก
แซ่บลีเนี่ย
แซ่บๆๆๆ
อืม มาพี่น้องทางใกล้ทางไกล
ผักรวมมิตรเลยพี่น้องผักรวมนะพี่น้องเด้อ
ผักหลายๆนี่เป็นตะกินเป็นผักนี่
แซ่บเนาะโอ้ยหอมห่วยๆ
กินแบบนี้มันต้องใส่ผักหลายๆ อืม
แซ่บมันบ่
อืมยิงตามมุมหมักได้
แล้วพี่น้องก้อยกุ้งโอ้ยอยากเด้พี่น้องเอ้ยกินบ่ได้พี่น้องอ้นก็ได้
มาตูนหมักผักหลายพี่น้อง โอ้เบิ่งอีกตะคำหนึ่งได้คำดูคำใหญ่พี่น้องเบิ่ง
อืม
แต่ผักหลายอืมเบิ่ง
อืม อืม
อืม
จังซี่จังโป้นะคะ
อืม
อันนี้จังโป้พี่น้องอันนี้จังซี่ หม้ออ้อปลาแดกเฮาก็บ่ได้ล้างเนาะพี่น้องเนาะอ้อขี้ปลาต่อเลยพี่น้อง อืม ใส่มักเล่นใบขี้หูดพี่น้องเอ้ยผักหอมบัวมักเผ็ดเนาะ
เป็นล้ออะไรประมาณ
หัวจิงไคคือบ่เห็นตูน
ไม่ได้คนยังไกล
เด้ทางข้างเด้ ใส่หัวจิงไคเออหัวจิงไคก็ใส่แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ้าพี่น้องบัดนี้รอติดตามต่อไปพี่น้อง
ตอนต่อไป
แซ่บ
จะใส่หัวขา
บ่ใส่แต่หัวข่าเอาผ้าหม้อมากึบไว้บัดนี้ฮะ มีแต่ก็รอให้น้ำมันแห้งมันหยังแล้วก็เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ เตรียมการกินเห็นบ่พี่น้องกำลังออกๆๆๆเลย หากเพิ่นบ่ได้ใส่มะเขืออ้นก็คือสิกินได้อยู่พี่น้อง
เป็นล้อแกะเอา
เป็นรอกัดเอา อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอีกคลิปกินอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง ฝากซ่องครอบครัวสาวผู้ไทยนะพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง <laughs> มีแต่ยิ้ม